디지몬 탄생 10주년.
털 트랜스 장착 카드 슬래시 아구몬 가오몬 라라몬 디지몬 마스터즈.
더욱 강하게, 더욱 실감나게, 더욱 다양해진 디지몬의 진화를 경험하자. 현실 세계와 디지털 세계를 넘나드는 화려한 모험과 전투. 세계 최초로 즐기는 온라인 디지몬 게임의 결정판. 모험의 세계에 이끌려 어느새 수많은 경험과 확장된 능력을 깨달았을 때 당신 곁에는 최강의 디지몬이 함께할 것입니다. 디지몬 탄생 10주년, 더욱 강해진 그들이 돌아온다. 디지몬 마스터즈 온라인. 검색창에 디지몬 마스터즈를 쳐보세요.
สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับ กับเกม Digimon Master Online นะครับผม วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเริ่มต้น ใหม่นะครับ เลยการสร้างตัวละครใหม่เลยว่า เราจะเริ่มต้นอย่างไรดี และเราจะเอา quest เอาของรางวัลได้อะไรบ้างนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจกัน เพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะกลับมาเล่นใหม่ หรือสนใจอยากจะเริ่มเล่นนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเหมาะกับทุกเพศทุกวัย เด็กๆเล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีนะครับผม เพราะมันเป็นเกมแบบ เกมเก็บเลเวลยาวๆนะครับ สะสมทำ quest ตะลุยบอสครับของ ฟักดิจิมอนโอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม และ Digimon Master Online เนี่ย มันเป็นการรวมดิจิมอนหลายๆภาคมารวมกันอยู่ในเกมเดียว ซึ่งเยอะมากเขาบอก และยังมีดิจิมอนใหม่ๆ ที่ยังไม่เข้ามาอีกทุกคนนะครับผม มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ก่อนอื่นเลยเมื่อเพื่อนๆเข้ามาในนี้แล้วนะครับ มันจะให้เราสร้างตัวละคร เพื่อนๆสามารถเลือกได้ 4 ตัวเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ โดยสามารถอ้างอิงจาก skill ก็ได้นะครับผม เพราะแต่ละตัวเนี่ยจะมี skill ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นถ้าใครสายโจมตีเลือกมาสรุได้นะครับ สาย ตัวนี้โทมาก็โจมตีเหมือนกันแต่ถ้า เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเป็นโยชิโน่เนี่ยจะเป็นสายป้องกันนะครับเล่นสายป้องกันนะครับ อันนี้อิโคโตะจะเป็นสาย skill เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลย เบื้องต้นเราจะเลือกแค่4ตัวนี้ก่อนนะครับผมเลือกมาสรุนะครับ ตั้งชื่อเลย Detective ไป เมื่อเพื่อนๆสร้างตัวละครแล้วนะครับเราต่อไปเราจะมาเลือกคู่หูของเรากันนะครับ คู่หูเนี่ยมันอ้างอิงมาจาก Digimon Saver ใช่ไหมซึ่งมันจะมี Tamer กับดิจิมอนคู่หูอยู่ 4 ตัวนะครับผมตามในละครเลย ซึ่งมันเป็นดิจิมอนเบื้องต้นนะครับ ย้ำว่าเป็นเบื้องต้น โดยเพื่อนๆเลือกตัวไหนก็ได้นะครับ นี่มันก็จะมีวิวัฒนาการเพื่อนๆบอกนะครับ นี่เห็นไหม นี่จะเป็นร่าง Burst Mode นะครับ เพื่อนๆสามารถดูร่าง Burst Mode ของแต่ละตัวได้ อันนี้เป็นดิจิมอนเริ่มต้นนะ มันจะให้มาฟรีๆเลย ส่วนตัวอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรอีก เพื่อนๆชอบตัวไหน ผมว่านะ ผมเอาอากุมอนนี่แหละ น้องอากุแล้วกันไป เมื่อเรากดสร้างตัวละครแล้วนะครับไปเราได้ตัวละครที่เราจะเล่นแล้วนะครับ มันจะปรากฏที่ ห้องอิกดราชิลนะครับ ตอนนี้เราจะอยู่ห้องอิกดราชิล เราจะเข้าไปนะครับผม เข้าไปในโลกดิจิตอลกัน โอ้ เมื่อเราเข้ามานี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มช่วยเหลือต่างๆนะครับ ว่าตัวไหนกดตรงไหนนะครับผม อันนี้เราก็ น่าจะรู้กันเนาะโอเค เรากดไปนะครับ กดกากบาทออกไป โอ้โห โอ้โห อลังการมากนะครับโห ตอนแรกเราได้โอเมเอ็กเลยครับทุกคน อ๋อ ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นโหมดฝึกสอนนะครับทุกคน ทุกคนสามารถฝึกการ skill หรืออะไรก็ได้ แต่ถ้าไม่ฝึกเพื่อนๆสามารถ skip ได้นะครับ ผม skip แล้วกัน ไป กดข้ามไปเลยนะครับ นี่เรามาดูตอนจบกัน ชื่อ Project Arc เริ่มต้นแล้วก็ไป หืม เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย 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 คืออะไร อ๋อ มาแล้วครับทุกคนมาแล้วนะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาในนี้แล้วนะครับ นี่ เพื่อนๆจะเจอ หมู่บ้านโยโกฮาม่านะครับ อันนี้คือหมู่บ้านโยโกฮาม่านะครับผม ทีนี้เราจะไปไหนกันดีเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆอย่ากด skip นี้เด็ดขาดนะครับ เราจะต้องทำตามคู่มือเขาเพื่อเราจะไม่ให้พลาดของรางวัลที่ดีมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆ skip นี้ไปผมขอบอกว่าเพื่อนๆ จะพลาดของ ที่ไม่น่าพลาดจริงๆ เพราะมันจะแจกเยอะมากนะครับ ทีนี้เราจะทำตามกันเลยดีกว่านะครับผม quest แรกเราส่งไปแล้วก็ส่งเสร็จแล้วนะครับผม โหมดฝึกสอนสแกน item นะครับ ตรงด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น quest ที่เราจะต้องทำนะครับ ว่ารายละเอียดเราจะต้องทำอะไรบ้าง นะครับ ไปเขาให้เราสแกน item โดยกดปุ่มนี่กดที่สแกนนะครับผม เลือก item ที่ต้องการสแกนโดยตกลง เสร็จแล้วนะครับ เขาให้เรา return นะครับ นี่กด return เป็นการ return เปลือกไข่ เสร็จแล้วทุกคนเสร็จแล้วทุกคนเราก็ มาส่ง quest ทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว อันนี้เราสอนฟักดิจิมอนนะครับผมเราจะฟักให้ขึ้นแค่ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับผม คือการฟักตู้ดิจิมอนตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวดิจิมอนออกมาได้ แล้วต้อง ให้มันขึ้นถึง 3 ระดับถึงขั้นนี้นี่ มันจะมีถึง 5 ระดับนะครับ ถ้า 5 ระดับจะเต็มนะครับผม เขาบอกว่าฟักระดับ 2สำเร็จ สามารถฟักระดับ 3 ขึ้นไปได้ นี่ถ้ามันขึ้นเสียงแบบนี้แสดงว่าคุณสามารถฟักดิจิมอนระดับ 3 ออกมาได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ฟักไข่เลย โดยเทคนิคเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆ เก็บอันนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟักดิจิมอนระดับสูงกันนะครับ อันนี้เราไม่ต้องใช้นะครับ เก็บไว้ เราฟักได้เลย ชื่ออะไรก็ได้ อันนี้มันเป็นการสอนเฉยๆเนาะ อุ้ยตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ เราจะได้ตัวนี้เลยเหรอ คูเนมอน ดิจิมอนประเภท ตัวอ่อนรูปร่างตัวอ่อนแมลง พัฒนาร่างสุดยอดเป็นแกนคูวากามอน ดุร้ายที่สุด โอ้โห ดุร้ายที่สุดเชียว แล้วมาให้เราฟักทำไมเนี่ย ส่ง quest ทุกคน นี่นะครับ เมื่อเรา ใช้โหมดฝึกสอนสำเร็จแล้วเนี่ย เราจะ ได้ quest นี้นะครับผม นี่ของรางวัลมากมาย ทุกคน นี่แหละ ของรางวัลที่เราจะได้ นะครับผม แค่เราไม่ skip เราก็ได้แล้วนะครับ เย้ เป็นไงนี่แหละครับผม การสร้างตัวละครใหม่ซึ่งเราจะต้องมาทำตรงนี้ให้ได้นะครับมาดูกันว่าของที่เขาแถมมามีอะไรบ้างกระเป๋าเพื่อนๆสามารถกดได้เลย นี่คลิกขวา Enter ได้เลยนะครับผมนี่เป็นการเพิ่มช่องเก็บของของเราให้เยอะมากๆนี่เห็นไหมครับ ไปกดยาวๆกระเป๋ามีเยอะมากอ่ะแจกเยอะมากจริง โอ้มีอันนี้เป็นคลังเก็บของนะครับคือเดี๋ยวเราจะมีคลังเก็บของเนาะซึ่งเป็นการปลดช่องให้คลังเก็บของนั้นกว้างมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับผม มันจะมีกล่องอันนี้ใช่ไหมเซตอุปกรณ์มือใหม่ ลองกดดูเลยทุกคนตอนนี้ มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหอันนี้เป็นกระเป๋านะครับ อันนี้เมื่อกี้ไม่ใช่กระเป๋าสิเมื่อกี้รองเท้าเนาะ <laughs> ผมมองเป็นกระเป๋าได้ไงวะเนี่ย นี่รองเท้าใช่ไหมอุ้ยใส่ได้แล้วถุงมือ อีมีดิจิโซด้วย กางเกง เฮ้ยไม่ค่อยเข้านะ <laughs> เฮ้ยชุดนอนปะเนี่ย เอ้ยมีเพลงด้วย อันนี้เป็นดิจิไว้นะครับคลิกขวาได้เลยนี่เราเก็บไว้ อันนี้เป็นไข่เก็บไว้ก่อนทุกคนเราจะเก็บไว้ก่อน อันนี้เป็นช่องดิจิมอนนะครับ กด เพิ่มได้เลยนี่นะครับผม item quest ชิ้นนี้เราจะต้องเก็บไว้จนกว่าเราจะเต็ม 99 นะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเทมเราเลเวลขึ้นนะครับเราสามารถคลิกขวาที่กล่องนี้นะครับมันจะให้ของรางวัลเรามากมายนะครับผม อันนี้แหละ ที่ผู้เล่นใหม่จะได้นะครับ ป่ะ เรามาเริ่มต้นกัน เมื่อเราเตรียมพร้อมอย่างนี้แล้วเราจะไปไหนดีทุกคน นี่นะครับมันมี quest บอกตลอดนะครับนี่ มันจะมี quest บอกตลอดหรือถ้าไม่มี quest เราต้องหา quest เองนะครับโดยการกดตัว M นี่นะครับมันจะมีแผนที่บอกนะครับถ้าตรงไหนมี quest มันก็จะขึ้นเครื่องหมาย นะครับผมไปทีนี้เราจะต้องไปหาคนนี้ก่อน การเตรียมตัวนะครับการเตรียมตัวดิจิมอนของเรานี่ดิจิมอนมันจะมีปุ่มกดตีนี่กดตีนะครับอันนี้ปุ่มหยุดตีนะครับผมอันนี้ปุ่มเก็บของอันนี้ปุ่มเรียกดิจิมอนเราให้มานะครับ ทีนี้เราจะใส่ยากับเลือดนะครับผมใส่ เลือดกับมานาใช่ไหม ใส่ไว้ใส่ไว้ ไว้เพื่อนๆนะครับ ไปลุยกัน ไหนลองตีสิ นี่นะครับอันนี้เป็น skill 1นะครับ F1 Baby Flame ฮ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อยทุกคน <laughs> ทุกคนเราเวล1เองอะ อุ้ยสู้เวล3อ่ะหรอ เฮ้ยชนะเวล3 มา ทุกคนเนี่ย Tamer ของเรามี skill โจมตีด้วยนะครับนี่เอา skill กดที่ตรงนี้นะครับ เราเอาหมัดตรงนี้มาไว้แทนนี้ก็ได้ แล้วเราจะต่อยให้ดูนะครับผมกดเลข2ใช่ไหม เลข2นะเฮ้ย ยาปะโอ้โหแทบไม่เข้าเลยครับ <laughs> ไม่เข้าเพราะว่าเรายังไม่มีของอะไรเลยนะครับมันเลยต่อยไม่แรง แต่ถ้าเรามีของเนี่ยต่อยเราจะแรงมากๆไป เราไป ทำ quest ก่อนนะครับ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมทำ quest เพื่อนๆทำ quest ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผมสามารถเล่นกับเพื่อนหรือเล่น คนเดียวฆ่าเวลาก็ได้เล่นกับเพื่อนนี่จะสนุกมากนะครับ ช่วยๆกัน นี่ ไปเขาให้หาข้อมูลของคูเนมอนนะครับคือไอ้คูเนมอนคือตัวนี้เนี่ยไอ้ข้อมูลมันจะต้องอยู่ในตัวมัน ทุกคน ต่อยไปต่อยมันต่อยมัน นี่ข้อมูลมันหล่นมาแล้วไปเลยครับผมไปข้อมูลมันหล่นมาแล้ว ซ่าเหรอซ่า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  เราเวล4ตอนไหนเนี่ย นี่เป็นไงใส่ตัวใหญ่เลย ไม่กลัวครับเราไม่กลัว เราต้องหาข้อมูลอีก2อัน นี่หล่นมาแล้วอีกอันนึง บืบ ครบแล้วส่ง quest เลยครับผม เห็นไหมครับทุกคนเวล Tamer เราเพิ่มขึ้นแล้วเราลองกดที่กล่องดูนะครับ เห็นไหมครับผม เอาอีก โหยกดได้เยอะเยอะเยอะมากอะ กระเป๋าผมกดได้นะ มันแจกกระเป๋าแบบ ไม่อั้นจริงๆอะเดี๋ยวคอยดูนะหลังๆมันจะแจกเยอะอีก ไป เมื่อทุกคนสร้างมาแล้วนะทุกคนทำ quest ตรงนี้อีกต่อเลยนะครับผมไป ทำไปเรื่อยๆอ้าวผมมันให้ตีคุณเนมอนในนั้นเหรอเอาปะไปตีมันก่อน ผมเดินออกมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ย skill 2มาแล้วไปพ่นไฟ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ตัวนี้ดูร่างพัฒนานะครับ ตัวนี้เราจะกลายร่างเลเวล11ใช่ไหมนี่เปิดเลเวลได้11นะครับมาเราใกล้ละ ตอนนี้เลเวล6 จะครบแล้วทุกคน เรียบร้อยมาส่ง quest เดี๋ยวก็เวล11แล้ว ป่ะมันให้ไปคุยที่มิกินะครับเห็นไหมครับมันจะมี quest ต่อเรื่อยๆนะครับตัวช่วงแรกนะครับผม ทุกคนสามารถทำตาม quest ไปได้นะครับ คุยกับโค้ช ไปซื้อน้ำก่อนนะครับหิวน้ำนะครับค่อยซื้อ10ขวดทุกคนกด max เลย ซื้อเสร็จ เอามาให้คนนี้นะครับโค้ชหิวมาก โค้ชหิวน้ำนะครับโค้ชบอก โอ้11แล้วอุ้ยเกรมอน โอ้ยไปคุยคนนู้น โอ้ยตัวนั้นตัวใหญ่มาก ป่ะ quest ต่อไปกำจัดโทเกมอนเนี่ยโทเกมอน แล้วก็หาเข็ม5อันนะครับ นี่เรากลายร่างแล้วนะ เก็บเข็มก่อน5อัน5นี่ นี่เข็มครบแล้วเหลือแค่โทเกมอน เรามาดูกันดีกว่า เสร็จแล้วครับผมส่ง quest ก่อนไป ลุยอุ้ยเวลเพิ่มอีกแล้ว ทุกคนเวล6แล้วขอลองกดได้ไหมอยากรู้ว่ามันได้อะไร โอ้กระเป๋าแจกโคตรเยอะอะ มา กดได้อีกไหมโอ้โห กดอีกได้ไหมโอ้โห เดี๋ยวนะกล่องอะไรเนี่ย กล่องสุ่มเครื่องแต่งกาย ผมก็ใส่ <laughs> เดี๋ยวนี่ไม่ใช่ฟู้ดแพนด้าใช่ไหมนี่มันหมีแพนด้าเนาะ หมีแพนด้า นี่ ทุกคนเราใส่ชุดเยอะมาก อันนี้คือชุดอันนี้คือชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนนะแต่ถ้าชุดถาวชุดที่มันเป็นเต็มชุดอะจะอยู่ช่องนี้ป่ะ มันเพิ่มเอ้ยมันเพิ่มอะไรด้วย เพิ่มพลังโจมตี150นะครับป้องกันแล้วก็เลือด500โอ้ดีดีดี มาส่ง quest ก่อน เดี๋ยวผมขอกดชุดออกมาให้หมดเลยนะเผื่อมีชุดเท่ๆ เฮ้ย โอ้ยเท่ อันนี้เท่กว่านะครับเรามาดู ชุดมันเป็นกระโปรงไหมครับ ความเร็วเพิ่ม50เฮ้ยชุดวิ่งโอ้ยชุดวิ่งดีนะครับเมื่อกี้เหมือนวิ่งช้ามากเก็บไปก่อน อันนี้เป็นชุดเลือดนะครับ อันนี้เป็นชุดวิ่งมานะครับอันนี้เขาให้ใช้ เครื่องลบความทรงจำนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่านักมวยเนี่ยมันเห็นดิจิมอนเราแล้วนะครับเราจะต้องทำการลบความทรงจำของพวกเขาไม่ให้เห็นดิจิมอน ว่ามันอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้ยังไง น้องด้วยน้องด้วยน้องเห็นแล้ว ลบไปให้หมด นะครับ ทีนี้เราก็ สบาย ลุย quest ต่อเลยครับผม อุ้ยมีร่างต่อไปด้วยร่างต่อไปจะปลดเลเวล 25ตอนนี้16แล้ว โอ้โหกดได้เรื่อยๆเลยอ่ะทุกคน เนี่ยทุกคนจะกดตอนไหนตอนเพิ่มตอนที่เราแบบ เวลเพิ่มอ่ะทุกคนกดไปเลยนะกดได้กดเลยนะเนี่ย ดูดิกระเป๋าผมจะเต็มอยู่แล้วเนี่ย ไปกำจัดเอเลกิมอน10ตัวนะครับไป ฮึบ
Run.
เต็มหน้าทุกคน เจ้าไม่ร้อนเลยเหรอเฮ้ยช่วยต่อยด้วยอ่ะ โหมาสรุปมันแน่มากจริง ฟังเพลงด้วยฟังเพลงไม่สนอะไรด้วยฟังเพลงด้วย ส่ง quest ครับผมจัดการให้แล้ว ตรงไหนเอ่ยครับผมเมื่อเราคลิกนะครับมันจะบอกสถานที่ด้วยโอเคตรงนี้ใช่ไหม
Run.
คูดาว กำจัดให้แล้วต่อไป โอเคตรงนี้นะครับ โอ้เวล10แล้ว